สวัสดีครับ PrePlay นะครับผมวันนี้ PrePlay จะมาพรีวิวหลังจากพีใช้งานเจ้าตัว ZTE Blade A73 5G มือถือ 5G กับงบ 2,500 บาทผมตัวนี้ พีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พีสั่งซื้อมาเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai บอกเลยว่าปลอดภัยผมในการสั่งซื้อนะผมตัวนี้บางคนค้นหาเองอาจเจอของปลอมนะครับแนะนำว่าให้กดซื้อผ่านในพีแนบให้ใต้คลิปนี้ผมบางครั้งเนาะราคามันอาจจะขึ้นจริงๆราคาขึ้นก็ไม่เกิน 3,000 ครับบอกเลยว่าคุ้มจริงก่อนที่ของจะหมดนะครับอีกครั้งว่าคุ้มมากครับก่อนที่ของจะหมดถ้าของหมดจริงพีขออภัยจริงผมตัวนี้ซึ่งพีซื้อมากับราคา 2,500 แล้วแถมหูฟังครับราคาหูฟังก็คือพีดูราคาคือ990 บาทแถมมากับสมาร์ทโฟนตัว ZTE Blade A73 5G สเปคบอกเลยว่าตัวนี้พี่ใช้งานมา CPU แรงมาก CPU ตัวนี้บอกเลยว่าเกินค่าตัวมากครับสำหรับผมตัวนี้ใช้ตัว Unisoc T760 Octa Core ด้วยถือว่าสเปคดีมาก body ในการดีไซน์ฝาหลังมีความสวยงามจริงครับเก็บ detail ของ body คือเจ๋งมากผมตัวนี้กล้องหลังให้มา50 ล้านนะครับผมตัวนี้มีตัว AI ในการทำ skin tone ของกล้องถือว่า ZTE ทำการบ้านตัวนี้มาดีมากกับงบ 2,500 สับพีบอกเลยว่าโคตรคุ้มมากหน้าจอให้มานะผมตัวนี้ 6.52 นิ้วเป็น HD พัดสู้แสงสับพีถือว่าดีมาก refresh ตัวนี้อยู่ที่ 90 Hz โหให้สเปคมาถือว่าเกินคุ้มจริงครับแรม4 จิกนะครับผมตัวนี้กับรอม128 จิกสับพีถือว่าเพียงพอมากผมตัวนี้ครับให้ดูก่อนว่านี่ครับ ซึ่งพีผมใช้งานมาถือว่าโอเคมากแรม4 จิกบวกเพิ่ม4 จิก Android 13 MyOS ผมตัวนี้ 13 นะครับนี่ครับคือ CPU แรงมากครับผมรอม128 จิกกับความจุนะผมซึ่งบอกเลยว่าสเปคตัวนี้คือดีจริงครับนี่ครับวันนี้พี่ผมจะให้ดูก่อนว่า body ด้านข้างเป็นไงบ้างในส่วนการสแกนผมตัวนี้สามารถสแกนที่ใบหน้าผมตัวนี้ด้านข้างที่ปุ่มไม่สามารถสแกนได้ผมด้วยปุ่มธรรมดาเนาะแต่พี่รู้สึกว่ากับ rate ราคานี้ถือว่าเพียงพอครับด้านบนรูหูฟัง 3.5 ด้านล่างนะผมตัวนี้ลำโพงจะอยู่มุมนี้ครับผมตัวนี้นะครับแล้วก็พอร์ต Type C แล้วก็ช่องใส่ซิมครับ body ในการจับสับพีรู้สึกว่ามันมีความสวยงามในการออกแบบของ body มากเลยครับผมตัวนี้แบตให้มา 5,000 มิลลิแอมป์มี NFC ด้วยผมตัวนี้วิดีโอก็คือ 1080p 30 เฟรมสามารถถ่ายได้ support Wi-Fi 4 Wi-Fi 5 ก็สามารถ support ผมบอกเลยว่าคือใช้งานมาคือมันเป็นที่บอกเลยว่าเกินคุ้มครับคุ้มจริงนะ นี่ ของแถมให้มาก็ครบผม อุปกรณ์ในกล่องผมสับพีเนาะนี่ครับก็มีอุปกรณ์ให้เราครบครับผมตัวนี้นะครับผมมีสายชาร์จนี่ครับแล้วก็มีตัว เคสด้วยผมตัวนี้เป็นเคสใส ซึ่งเคสใสผมแถมให้เรามีสายชาร์จ มีหัวชาร์จให้เราครบเลย ซึ่งบอกเลยว่าไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มผม ตัวนี้ติดฟิล์มหน้าจอมาจากโรงงานให้เราแล้ว ก็ถือว่าสเปคตัวนี้บอกเลยว่าเป็นอะไรที่เกินคำว่าคุ้มจริงครับ คุ้มมากครับ นี่ครับ มาดูว่าผมในการใช้งานตัวนี้มันเป็นยังไงบ้างผมในการตั้งค่าเนาะนี่ครับพี่ให้ดูก่อนนี่ครับตั้งค่า Wi-Fi Support เป็น Wi-Fi 4 Wi-Fi 5 สามารถ Support ได้ผมตัวนี้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่า Support ได้อย่างง่ายมาก Bluetooth เวอร์ชัน5ผมตัวนี้นะครับนี่ครับการแสดงผล นี่ครับปรับตัวอัตรา refresh ผมตัวนี้ปรับได้เป็น 60 แล้วก็อัตโนมัติแล้วก็ 90 ซึ่งพีปรับเป็น 90 บอกเลยว่าทั้งวันแบตถือว่าอึดครับผมตัวนี้ในการใช้งานครับ คุ้มนะสำหรับพีนะครับผมนี่ครับสไลด์ปัดไปปัดมาก็ถือว่าเพียงพอกับงบ 2,500 สำหรับพีรู้สึกว่าคุ้มครับตัวนี้นะครับคุณสมบัติผมตัวนี้มี C-pop ด้วย ถือว่าทำการบ้านมาดีมากผมมีตัวนี่ครับ การโคลนแอป สามารถโคลนแอปเมเจอร์ได้ผมตัวนี้ด้วยโหดีมากอันนี้ขอชื่นชมเลยว่าเจ๋งจริงครับ แล้วก็การนำทางผมมี3ปุ่มด้านล่าง แล้วก็นำทางโดย 3 จับไปจับมาลากไปลากมาด้านล่างก็สามารถทำได้ผม ซึ่งบอกเลยว่าคุ้มครับ เอาตรงว่าไม่อยากพูดคำว่าคุ้ม แต่มันคุ้มจริงครับตัวนี้ นี่ครับ คือลำโพงครับที่พี่ไปสัมผัสลำโพงมาพี่รู้สึกว่าเฮ้ยลำโพงมันเสียงใช้ได้ผมตัวนี้ ซึ่งพี่ไปทดสอบในการฟังเพลงมาเสียงเบสเสียงกลางคือลำโพงหนึ่งตัวก็ถือว่ามีคุณภาพดีนะครับผมตัวนี้ดูครับเสียงมีความก้องดีมากเลยครับ
Low, you can still go. Slow, you can still go.
เสียงดัง ดี
Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day.
สำหรับพี่นะถือว่าลำโพงถือว่าหายห่วงผมในการใช้งานครับ แล้วก็ผมหน้าจอพี่จะขอเปิดหน้าจอให้ดูว่าสีสันมันเป็นไงบ้างสำหรับพี่นะรู้สึกว่าหน้าจอผมสามารถเปิดได้สุดคือ 4K HDR สุดยอดมาก หน้าจอ Support HDR 60 เฟรม 4K สูงสุดเท่าๆกับราคาหลักหมื่นของมือถืออย่าคิดดู Support HDR ครับ แต่พี่ผมเปิดแค่ 1080p ก็พอผมเพราะว่าบางทีเนาะความเร็วในการเปิดมันอยู่ที่อินเทอร์เน็ตผมตัวนี้นะครับนี่ครับดูว่าผมซึ่งบอกเลยว่า Support HDR แล้วสีสันบอกเลยว่าสำหรับพี่นะไม่ได้ไก่กาครับ คือราคา 2,500 เปิดหน้าจอ 4K นะครับผมได้ แต่พี่เปิด 1080p ก็เพียงพอเพราะว่าหน้าจอมัน support แค่ HD Plus นะครับ แต่ในการเปิดแบบนี้ได้ CPU บอกเลยว่ามันมีความแรงจริง ซึ่งพี่เล่นเกม ROV มาในการปรับ 60 เฟรม บอกเลยว่า frame rate ก็คือนิ่งมากครับ นิ่งจริงครับผมตัวนี้นะครับ คือใช้งานมาบอกเลยว่าครบจบเกินคำว่าคุ้มจริง หน้าจออย่างสวยครับตัวนี้บอกเลยว่าหน้าจอสวยจริง ความคมของหน้าจอมิติของภาพสพีรู้สึกว่ามันเจ๋งมากครับผมในการดูหนังฟังเพลงเนาะสพีรู้สึกว่ามันเพียงพอมากครับสุดยอดมากผมตัวนี้มาดูว่าเรื่องกล้องมันเป็นไงบ้างผมสับตัวนี้เนาะในการใช้งานกล้องผม UI บอกเลยว่าในการเข้ากล้องมีความเร็วปื๊ดป๊าดดีมากครับนี่ครับวิดีโอผมตัวนี้ support วิดีโอ 1080p 30 เฟรมผมตัวนี้นะครับนี่ครับเราก็สไลด์ผมอัตโนมัติแล้วก็แนวตั้งผมเราก็สไลด์ได้ครับผมในการใช้งานผมรู้สึกว่ามันปรับในการใช้งานสับพีรู้สึกว่าเพียงพอมากผมนี่ครับ50 ล้านพาโนรามาโฟกัสใหม่มีหมวด Pro ด้วยโหมันเกินคำว่าคุ้มจริงนะตัวนี้ผมในการถ่าย50 ล้านครับพี่ผมจะขอถ่าย50 ล้านให้ดูว่ามันเป็นไงบ้างผมซึ่งวันนี้พี่จะขอถ่ายเอากล่องถ่ายแล้วกันครับนี่ครับมาดูว่าถ่ายแล้วเป็นไงผมสำหรับตัวนี้มาดูว่าในการซูมฟอนต์มันจะเป็นไงบ้างนะครับผม นี่ครับ มาดูว่าในการทำงานของตัวกล้อง50 ล้านมันจะเป็นไงบ้างผมในการซูมนี่ครับก็ถือว่าโอ้แจ่มนะ50 ล้านไม่ได้ไก่กานะครับให้มาถือว่ามีคุณภาพดีครับผมตัวนี้ skin tone กล้องหน้าเดี๋ยวพี่ขอถ่ายกล้องหน้าให้ดูว่ากล้องหน้ามันเป็นไงบ้างผมตัวนี้สพีรู้สึกว่ากล้องหน้าให้มาก็ถือว่า5 ล้านก็เพียงพอนะในการใช้งานครับถือว่าสพีรู้สึกว่ามันเกินคำว่าคุ้มจริงครับตัวนี้รู้สึกว่ามันปื๊ดป๊าดแล้วมันมีความลื่นไหลในการใช้งานนะผมตัวนี้นะครับพีชอบมากผมในการใช้งานครับเช่นการล็อกแอปหรือว่าการปักหมุดนะครับผมตัวแอปได้ซึ่งอันนี้ขอชื่นชมว่าในการใช้งานผมตัวนี้ไม่สามารถแบ่งหน้าจอได้นะครับผมแต่สามารถโค้ดแอปได้ซึ่งบอกเลยว่ากับราคา rate นี้ support ในการใส่ซิมนะผมได้นะครับปกตินะครับผมตัวนี้เป็นเครื่องเปล่านะครับซึ่งใช้งานแอปธนาคารต่างๆก็สามารถใช้งานได้ซึ่งพี่เล่นเกม PUBG บอกเลยว่าลื่นมาก CPU แรงจริงครับพี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คลิปนี้วันนี้ผมพี่มาพรีวิวให้ดูว่ามันเป็นไงบ้างผมสำหรับนี้ขอบคุณครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คลิปกับงบ 2,500 บอกเลยว่ามือถือ 5G คุ้มจริงแค่ออยปล่อย hotspot ก็คุ้มแล้วครับ คุ้มมากสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ